อ่ะขึ้นรถไปไหนนะ
เข้าบ้าน
เอ้ยนี่บ้านเรา
ไอ้บ้านใครก็ไม่รู้หัวจะปวด
ปะ โอ้โห เข้า
ดูก่อน
เป๊ะโอ้โหมีการดูด้วยพอดีไหม
พอดี
โอ้พอดีเนาะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน
พอดีไม่ชนผนังเนาะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปดูดิชนไหมโอ้ยอีกนิดเดียว
อีก
พอดีเนาะ ไปเอา
ดูดิ
พอดีแล้วพอดีแล้วโอ้โห
มันถอยหลังไปเมื่อกี้ โอเคป่ะเอาเข้าไปได้
ไป มามิกิมามิกิมา
เดี๋ยวพาเอ้า
เปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดใหม่บ้างใส่มา
ลืม เดี๋ยวก่อนลืมลูกลืมลูกลูกลูกรีบไปทำเด็กเล่น <laughs> ลืมลูกลืมลูกไปรับลูกก่อน <laughs> ลืม
นะเอาเปลี่ยนผู้ชายก่อนอุ้ยชุดนี้ได้ชุดนี้ได้รอผู้หญิงอะลูก
เปลี่ยนชุด
ผู้หญิงเปลี่ยนผู้หญิงด้วย อุ้ยเธออย่าเออสิ เอาชุดแบบไอดอลดิไอดอลเอ้ยมันล็อกหรือเปล่า อุ้ยไม่เอาไม่เอามัมมี่ no no
อัน มันมี
ชุดสวยๆกว่านั้นเอ้ยชุดนี้ได้ชุดนักเรียนได้
ไม่เอา เอาชุดแบบที่มันน่ารักแบบน่ารักจิปุง เอาชุดแบบที่มันน่ารักเนี่ย เนี่ย
เออชุดนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคเข้ากันอ่ะได้ปะโอเค
ชุดเนี้ย กระโดด
โอ้โดดสูง
เม่อกี้กระบองเปิด
ไปื ทีนี้ไปไหนกันต่อไปเที่ยวหรือไป
ไม่ใช่ไปรับลูก
รับลูกไปลูกอยู่ไหนอะ
ป้าบ้านก็ปิดไว้แหละโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ลูกอะ
วิ่งไปนี่แหละ
ไหน
วิ่งไปนี่แหละ จับมือดีกว่า วิ่งช้ามาก มิกกี้เนี่ยโคตรวิ่งช้าเลยแม่
เหรอครับ
ใจครับ
ไปทางไหนอะลูกอยู่ทางไหน
นู่นแฟนไปเล่นนู่นอันนี้ตลาดจีน
อ๋อ
อันนี้มันมาใหม่ตลาดนี่
อืม ทำไมไม่เข้าทางเลยเข้าดีๆโอ้ยลูก
กระโดดไปเลย ลูก
อ๋อ ไป
มา
ไป
ตามมา
โอ้โห
มา
มันอ่านว่าอะไรบ้างเนี่ย
มาหวนแม่อุ้มลูกไปเลย
อ่ะแม่อุ้มลูก
ลูกคนเนี้ยลูกคนเนี้ยอุ้มครับ
โอ้โห อ่ะต่อไป
อันนี้เป็น
ทำไมพี่ม่อนรู้เรื่องอ่ะ
แม่ อันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ใช่ใช่มีชื่อยังตั้งชื่อยัง
อันนี้ชื่อว่าอันนี้คือว่า จอร์ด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 อันนี้
กับ
มีนีมีนา ไม่ชื่อว่า
โจโจ้กับจีจี้ไหม
เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาเอาโกโก้เอาโกโก้กับ
เอาไหมเอา
พี่ฝนแม่นี่คือพี่ฝน
โอ้ยกลับเยอะจังเลย
กับพี่ฝนอันนี้คือว่าจอร์ดจอร์ดจอร์ด
จอร์จจอร์จกับฝนเหรอ
จอร์ดจอร์ดกับฝน
ไปไหนกันนะกลับบ้าน
แงวยังไม่นอนอีก
หนูกำลังอ่านวิดีโอเล่นเกมที่อัฟซากุระอยู่
ครับ ครับผม
ตอนนี้ผมจะพาไป
ไป
เขาวงกต
ไปเที่ยวกันไหมมีทะเลมี
ไปตลาดสิ
เออตลาดตลาดไป
โหคันนี้เมื่อกี้หนูเห็นคันนี้ขึ้นมาทางนี้อ่ะไม่ดีไฟไม่ดีเลยคันสีฟ้าอ่ะก็ต่อยนี่
ตลาด
ลูกไปต่อยคันสีฟ้าดิ
เฮ้ย อันนี้คืออะไร
มา
ตลาดเหรอ ตลาดอุ้ย
ตลาดเปลี่ยนแจง
ตลาดแบบนี้
ตลาดเปลี่ยนแจง
อุ้ยมีอะไรบ้างอะอะไรอะ
ไฟมา เอาไฟใหม่ให้ลูกดีกว่า
สายไหมเธอมีโอ้ยตังค์อยู่ใช้เยอะ
ตังเยอะอยู่ตังเยอะอยู่โอเคพ
สายไหม นี่สายไหมไหนลูกกินสายไหมให้ดูหน่อย
อ โอเค ลูกเดี๋ยวพ่อเอาไฟใหม่ไปให้ โอเคโอเค
เอามาแซนด์วิชอะ
เฟียนวิท
กินไปเถอะนะ ไป
กินเลย
ยำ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 
มา ดิจอด กระโดดขึ้นไปเลย
โอ้ มันสูงมันจะขาหัก
ไม่เป็นไร
โอ้โห
แล้วเอ้าหายไปไหนวะ
มนุษย์มนุษย์ไอ้นี่ละ
เอ้า
เอ้าไม่รอแฟนเลย ไม่รอแม่เลย
ก็แฟนมันมาผิดทางอ่ะแฟนมันมาผิดทาง
โอ้โห ลำบากลำบนเหลือเกิน
พอแล้วมา
ไป
กลับบ้าน
กลับบ้านไปนอนก่อน
ไม่ใช่ยังไม่มืดเลย
เมื่อไหร่มันจะมืดสักทีอะทำให้มันมืดได้ไหม
ไม่ได้
เหรอครับ
นี่ละตัดผม
เออไปเปลี่ยนทรงผมกันไหม
แมวอ่ะ
เงินไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมาเส้นนี้ทางลืม
ฮะ
วิ่งมันแรงอ่ะวิ่งโคตรแรง
เหรอครับ
ดูดิกระโดด
โอ้โห
ดูดิสถานีตำรวจ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเยอะเลยเฮ้ยคุณตำรวจ
โรงพยาบาล
อ๋อ
อันนี้
แล้วทำอะไรอะ
ไม่อันนี้แซลมอนอันนี้พี่ปิ่น
อ๋อได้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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่ปิ่นก็ต้องลงพี่
พี่ปิ่นเนี่ยอุ้มอยู่ได้
ปิ่นก็ ต้องลงพี่ปิ่นพี่แล้วจะให้อุ้มทำไมนี่ต่อยนี่ อันนี้คือน้อง
เพื่อนบ้านหรือเปล่า
อุ้มก็ได้อันนี้คือน้องแซลมอนน้องอุ้มก็ได้เพราะว่าน้องเขาเป็นเบบี
อ่ะไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องมีน้องด้วยดิ
พอแล้วอย่าเอามาเยอะ
น้อง มีน้องด้วยดิ ก็หนึ่งของน้องคนนี้แหละและแม่ล่ะ แม่
หึ
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเดินดีกว่าเหนื่อย
ไป อุ้ยทำไมเดินสโลว์จังถึงบ้านแล้วนี่ไหนเข้าไปดูในบ้านกันมีอะไรบ้างไหนลองแนะนำดิบ้านแซลมอน
เดี๋ยวปิดผ้าม่านก่อน
อืมได้ได้ครับได้
ปิดผ้าม่าน
ปิดผ้าม่าน
ไม่ให้ใครมา
ไม่ให้ใครมองเห็นใช่ไหมอุ้ย
ใช่
ทำท่าอะไร
ที่จำท่าตลก
โอ้มีอาหารกินไหมปิดหมดเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าทำไมถึงแดดมันแจ้ง
แดดมันสว่าง
มันแจ้ง
มันสว่าง
มันแจ้งเข้าใจไหม มันแจ้ง
โอเคมันแจ้งก็แจ้งมันแสบตาเนาะ
ไม่มันแสบตามันเจ็บตาทุกๆวันกกนกกนใครไม่ใส่กางเกงในมาโรงเรียนทุกๆวัน
ไป